สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับปรุงดินนะคะ ดินของ ต้น เล็บครุฑนะคะเล็บครุฑด่างนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถคุ้มครองป้องกันอันตรายอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่ได้แนะนำให้งมงายนะคะ แต่ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะที่จะทำให้ มีกำลังใจ ที่จะต่อสู้อุปสรรคไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา อันนี้ต้นเขาเอ็นแล้วนะคะ ก็คือจะทำเป็น ไม้ดัดนะคะ แต่อันนี้ยังไม่มีเวลาก็เลยให้เอ็นไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราจัดช่อจัดพุ่มเขาจะสวยมากเลยนะคะแล้วก็ ถ้าเราจัดได้ดีได้สวยนะคะ ขายเป็นไม้ เขาเรียกว่าบอนไซนะคะ โหราคา ไม่เบานะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ว่าจะทำเป็นบอนไซนะคะเอาไว้โชว์ที่บ้านสัก 2-3 กระถาง ก็พอดีเลย ลูกค้าหลายท่านก็บอกว่าให้ชำให้หน่อยอยากได้ ก็ตัดกิ่งชำไปนะคะกว่าจะชำได้ก็ประมาณ4 เดือนนะคะถึงจะเรียกว่าติดรากสมบูรณ์พอที่จะจำหน่ายได้นะคะ นี่เราก็จะใส่แบบนี้นะคะเพิ่มปุ๋ย คอกอินทรีย์วัตถุนิดหน่อยนะคะ เพื่อจัดต้นเขา สำหรับกระถางนี้นะคะถ้าเราไม่คิดจะทำบอนไซเราสามารถตัดกิ่งปักชำได้แล้วนะคะนี่ค่ะ ก็จะตัดช่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็ชำไว้ในร่ม ประมาณ2 เดือนนะคะรากก็จะออกมา เราก็สามารถที่จะ นำลงกระถาง เมื่อ ราก กับ ดินติดดีนะคะก็สามารถที่จะจำหน่ายได้เลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเป็นใส่กระถางไซส์ใหญ่ไว้เลยนะคะ ก็จะมี FC บางท่านนะคะก็บอกว่าเงินน้อยจังเลยไม่สามารถที่จะซื้อได้ขอเอาต้นไม้มาแลกได้ไหม ก็บอกว่าได้นะคะใครมีต้นไม้อะไรจะเอามาแลกบ้านไร่วังพยอมก็ได้นะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมไม่มีนี่ก็ ดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะด่างสวยนะคะ ถ้าอยู่กลางแดดใบจะด่างมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในเรือนเพาะชำอยู่นะคะ นี่สำหรับต้นนี้นะคะ อันนี้ ถ้าทำบอนไซสวยนะคะ กิ่งเขาจะเป็นช่อเป็นฉัตรแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าเราจะตัดก็ได้นะคะ ตัดเพื่อชำนะคะก็ได้นะคะ เพื่อการขยายพันธุ์ให้มากขึ้นนะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาที่จะชำนะคะ ก็วันนี้ก็ ไปส่ง ต้นฤาษีผสมแล้วก็ ต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ กว่าจะกลับมาก็ บ่ายเลยนะคะ พอดีเลยก็มาทำกับข้าว แล้วก็เลยมานั่งชำต้นไม้นะคะ ชำต้นไม้เพาะต้นไม้ไปเรื่อยๆนะคะ เลยก็ยังไม่ได้ทำงานในตรงนี้เพราะว่างานใหญ่ที่ต้องใช้กำลังเยอะ ยังรออยู่ข้างนอกนะคะ ข้างนอกสวน ก็เลย พูดง่ายก็คือออมแรงนะคะ ออมแรงไว้ก่อน เขาเรียกว่าประหยัดแรงเอาไว้ทำงานที่ต้องใช้แรงเยอะ นะคะ ตอนนี้แม่ไร่วังพยอมก็ เพิ่มดินเพิ่มแร่ธาตุอาหารให้กับ เล็บครุฑใบด่างนะคะ ทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยมีแค่5กระถางนะคะ แล้วก็มีกระถางเล็กๆนะคะ ยังไม่ได้เอาออกมานะคะ เป็นที่สำหรับไว้จำหน่ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ